เวลาที่มันเปลี่ยน กี่คนวนเวียนเข้ามาแล้วผ่านไป บางคนก็จำได้ บางคนไม่นานไม่ช้าก็ลบเลือน เชื่อไหม ว่ามีแค่เธอ
ตอนนี้นะคะพวกเรา Bike Finder ค่ะ อยู่ที่จังหวัดนครนายกมาร่วมกิจกรรมดีๆ ที่นี่กันเอ่อท่านผู้ว่าคะกิจกรรมนี้เกิดขึ้นได้ยังไงคะ
ครับสวัสดีครับผมปรีชากมลบุตรผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายกกิจกรรมนี้เราเรียกว่ากิจกรรม จากขุนเขาถึงสายน้ำ โดยการริเริ่มจริงๆเนี่ยของท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุทธิพงษ์จุลเจริญหลักการก็คือว่าเราคิดว่าวาระสำคัญของปีนี้คือการเฉลิมฉลองมหามงคลสมรสปีที่หกสิบของในหลวงกับสมเด็จพระราชินีนะครับเราจะทำอะไรเพื่อถวายแด่พระองค์ท่านก็คิดว่าพระองค์ท่านเนี่ยชอบอนุรักษ์ขุนเขาสายน้ำก็เลยจัด พิธีการที่ว่าปลูกต้นไม้จากเส้นทางสี่สิบกิโลก่อนจะถึงถึงขุนเขาเนี่ยจะทำอะไรบ้างก็ได้ความร่วมมือจากทุกองค์กรทุกภาคส่วนนะครับปลูกต้นไม้ทั้งต้นไม้ริมทางที่เราจะปลูกเกาะติดเนี่ย เราได้กล้วยไม้จาก นครปฐมนะครับแล้ว ตรงกลางพื้นถนนเนี่ยเราก็ได้ต้นเฟื่องฟ้ามาปลูกแต่ตามไหล่เขาถามว่าเราปลูกอย่างไรเรามีช่างใช้หนังสติ๊กนะฮะยิงเข้าไปยิงเมล็ดพันธุ์เข้าไป ใช้ทั้งพลาไกเกอร์เพราะนั้นงานครั้งนี้นะครับเราได้ทั้งความสดงดงามสวยสดงดงามโดยตลอดเส้นทางสี่สิบกิโลจากองครักษ์ขึ้นสู่ขุนเขาเขื่อนขุนด่านปราการชนและได้ความงดงามของเทือกเขาโดยเมล็ดพันธุ์ต่างๆในอีกสามปีห้าปีก็จะงอกงามเป็นต้นไม้ใหญ่ขึ้น ผมจึงต้องขอขอบพระคุณทุกภาคส่วนนะฮะวันนี้ร่วมแรงร่วมใจกันเป็นหมื่นคนเพื่อถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในมหามงคลสมรสปีที่หกสิบครับ
อยากไปอยู่ใกล้ๆเธออยากไปยืนข้างๆกายทุกนาทีมันคงจะมีความหมาย อยากจะทำความรู้จักอยากจะเข้าไปทักทายจะได้ไหม อยากบอกเธอให้เธอรับรู้ ว่าบนโลกนี้ยังมีคนคนนี้อยู่แอบคิดถึงโดยที่ตัวเธอไม่เคยรู้ แอบมองเธออยู่ทุกที เปิดใจแล้วให้โอกาสฉัน สักที อยู่ข้างๆเธอ อยู่ตรงนี้ โดยที่ตัวเธอไม่เคยรู้ แอบมองเธออยู่ทุกที อยากจะอยู่ข้างๆเธอ